สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life ช่องเพื่อการเติบโตภายในและการพัฒนาตัวเอง คลิปนี้นะครับ ผมจะเล่าหนังสือเล่มหนึ่งซึ่งเป็นหนังสือเกี่ยวกับการเงิน ซึ่งผมชอบมากๆนะครับ และเคยติดอันดับเป็นหนังสือยอดเยี่ยมในปี 2020 ของผมเองด้วย เล่มนี้นะครับ ชื่อว่า เงินเรื่องใหญ่ที่โรงเรียนไม่เคยสอน เป็นผลงานการแบ่งปันเรื่องราวส่วนตัวของพี่โจ มณฑานีนะครับ หนังสือเล่มนี้เป็น bestseller ซึ่งยอดขายก็หลายหมื่นเล่มแล้วนะครับ และพิมพ์ซ้ำหลายครั้งมากๆ แต่ปัจจุบันก็น่าจะยังพอหาซื้อได้อยู่เนาะ การอ่านหนังสือเล่มนี้นะครับ ผมรู้สึกเลยว่าสัมผัสกับเรื่องราวของพี่โจ มณฑานีที่เจอบททดสอบที่หนักหนาสาหัส และอาจจะมากกว่าคนปกติอย่างผมก็ได้นะครับ บททดสอบที่ว่าเนี่ยทำให้พี่โจนะครับผันตัวเองจนกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเงิน และเขียนหนังสือการเงินที่ขอใช้คำว่าสุดมันเล่มนี้ขึ้นมาครับ เอาละครับ เนื้อหานะครับเล่าในเรื่องของเมื่อหลายปีก่อน พี่โจมีรายได้หลั่งไหลเข้ามาจากหลายทิศทาง แต่ก็แปลกนะครับที่ไม่สามารถจะเก็บเงินไว้ได้ เนื่องจากรายจ่ายก็เพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัว ไม่ว่าจะเป็นการที่ตัดสินใจซื้อของแบรนด์เนม การไปท่องเที่ยวต่างประเทศ หรือไม่ก็มักเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน ทำให้ต้องใช้เงินออกไปอยู่ตลอดเวลา แล้วในวันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่ง พี่โจก็เจอบททดสอบหนักๆที่ว่าเลยนะครับ สิ่งนั้นก็คือ ไฟไหม้บ้านพี่โจ2ครั้งนะครับ และธุรกิจที่ประสบความล้มเหลว จนสิ่งที่เธอพยายามเพียรสร้างมาลายสิ้นไปทุกอย่าง จนพี่โจนะครับเกือบจะคิดสั้น โดยเฉพาะเหตุการณ์ธุรกิจที่ล้มเหลวนะครับทำให้เหลือเงินในบัญชีแค่เพียง 30 บาทเท่านั้น แล้วด้วยความเจ็บปวดเบอร์นี้นะครับทำให้พี่โจตัดสินใจกลับมาสำรวจ กลับมารับผิดชอบชีวิตของตัวเอง ด้วยวิธีของการเรียนรู้การบริหารเงินที่ถูกต้อง จากเหล่าผู้เชี่ยวชาญต่างประเทศ หนังสือหลายต่อหลายเล่ม และเกิดจากการลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง จนตกผลึกเป็นองค์ความรู้ที่หลากหลาย ทุกวันนี้นะครับ พี่โจสามารถนำพาชีวิตตัวเองให้ออกจากวังวนแห่งการเป็นหนี้ เรียกได้ว่าสามารถเป็นอิสรภาพทางการเงินได้เรียบร้อย และกำลังเริ่มเก็บเงินเพื่อการเกษียณแล้ว ผมขอแบ่งปันเนื้อหาแค่บางส่วนมาให้คุณฟังในครั้งนี้นะครับ เริ่มด้วยข้อที่ 1 เงินกับจิตใต้สำนึกคือเรื่องเดียวกัน หมายถึงความคิดในแง่ลบไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกผิด ความอาย ความโกรธ ความเครียด ความกลัว ล้วนเป็นตัวบล็อกไม่ให้คุณเกิดความมั่งคั่งทางการเงิน เรื่องเล็กๆเหล่านี้นะครับ หากคุณเชื่อและยอมรับไปแบบไม่รู้ตัว มันก็จะฝังเข้าสู่จิตใต้สำนึกของคุณ ยกตัวอย่างเช่น พ่อแม่มักจะพูดว่าต้องทำงานเหนื่อยหนักกว่าจะได้เงินแต่ละบาท หรือคนทั่วไปที่มักจะบอกว่าเศรษฐกิจแย่ทำให้ขายของไม่ดี หรือได้เงินมาน้อยมาก อาจจะเป็นเพื่อนของคุณหรือคนรอบข้างก็ได้ที่มักจะบ่นว่าเงินไม่พอใช้ และจากนั้นนะครับคุณก็จะผสมโรงบอกเล่าเรื่องราวของตัวเองไปให้เขาฟังด้วย นอกจากนั้นหากคุณไม่เชื่อว่าตัวเองมีค่า เช่น ไม่กล้าเรียกค่าตัว ไม่กล้าที่จะขายของ ลึกๆแล้วก็คือ คุณอาจจะบอกตัวเองว่าไม่คู่ควรกับเงิน แล้วเงินก็จะออกไปจากชีวิตคุณอย่างแน่นอน ข้อที่2นะครับ อยากมั่งคั่งจะต้องล้างความเชื่อผิดๆที่เกี่ยวกับเงิน มีทัศนคติหลายข้อที่ถูกปลูกฝังมาในใจของเรา ทั้งจากพ่อแม่ที่บอกไปเมื่อตะกี้ หรือว่าเป็นคนรอบข้างหรือจากสังคม เช่น เงินทองเป็นของหายาก เงินทองคือสิ่งสกปรก เงินคือพระเจ้า เงินคือความยุ่งยากและอีกมากมาย สิ่งเหล่านี้นะครับสามารถเกิดได้จากหลายแหล่ง อาทิคำพูดจากคนใกล้ชิด อาจจะเป็นเพลง ละคร หรือภาพยนตร์ทั้งหลาย ที่มักสร้างภาพให้คนรวยเป็นคนโลภ เป็นคนไม่ดี เป็นคนที่มักทำงานที่ผิดศีลธรรม และคนที่มีเงินน้อยกว่า หรือคนยากจน จะดูเป็นคนดี เป็นพระเอก เป็นนางเอกที่น่ายกย่อง ต่อไปเป็นข้อที่3นะครับ ปัญหาการเงินส่วนใหญ่ของเรามีที่มาจากครอบครัว เราถูกปลูกฝังรูปแบบทำลายตัวเองบางอย่างจากพ่อและแม่มาโดยไม่รู้ตัว ซึ่งอาจเป็นได้ทั้งจากคนเดียวหรือมาเป็นแบบแพ็คคู่ก็ได้ เช่น นิสัยชอบใช้เงินล่วงหน้า อยากได้อะไรก็ซื้อเลยโดยการใช้บัตรเครดิต การใช้เงินเกินฐานะ ยึดติดกับอดีตที่อาจจะเคยมีเงินใช้อย่างเหลือเฟือ หรือการบริหารการเงินไม่เป็น หรือเป็นอีกด้านคือประหยัดอดออมมากเกินไป จนไม่กล้าใช้เงินทำอะไรสักอย่าง เพราะกลัวเงินจะหมด หรือไม่ก็พร่ำบ่นเรื่องเงินอยู่เสมอ สิ่งเหล่านี้นะครับล้วนเป็นพลังงานที่ไม่ช่วยดึงดูดเอาซะเลย ที่บอกแบบนี้นะครับไม่ได้ว่าเป็นการโทษว่าเป็นความผิดของบุพการีเพราะ นิสัยหรือคำพูดเหล่านั้นก็เป็นความจริงในความคิดของท่าน แล้วส่วนใหญ่ท่านก็ได้รับความเชื่อนี้มาจากบรรพบุรุษอีกทีอาจจะเป็นปู่ย่าตายายก็ได้ ดังนั้นหน้าที่ของเรานะครับคือเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนความเชื่อแล้วทำงานกับตัวเองให้มากๆหยุดวงจรนี้ในรุ่นของเรานะครับ ข้อที่ 4 ต้องเรียนรู้ที่จะฝึกนิสัยของความมั่งคั่ง นิสัยของความมั่งคั่งนะครับเป็นเรื่องของการฝึกฝนใช่แล้วครับไม่ว่าใครก็สามารถฝึกได้ ทั้งคุณอาจจะต้องใช้วินัยอย่างยิ่งยวดมีการอดเปรี้ยวไว้กินหวานบ้างและช่วงแรกก็จะเป็นการฝืนบ้างนะครับแต่หากทำไปเรื่อยๆคุณจะพบว่ามันจะค่อยๆง่ายขึ้น ได้แก่ ข้อที่ 4.1 นะครับ ให้ใช้เงินให้ต่ำกว่ารายได้ ย้ำนะครับว่าให้ใช้ต่ำกว่ารายได้ไม่ใช่ใช้เท่ากับรายได้ และเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีรายได้เข้ามาให้หัก 10% ไว้เพื่อเป็นเงินเก็บก่อนแล้วค่อยนำอีก 90% ที่เหลือไปใช้ คือเป็นเรื่องของการออมก่อนแล้วค่อยใช้ไม่ใช่เหลือจากการใช้ค่อยออมนั่นแหละครับ ข้อ 4.2 นะครับ เมื่อทำไปได้ครบ 6 เดือนเมื่อไหร่ ให้คุณลองเพิ่มการหักเป็น 15% จากนั้นก็ค่อยๆเพิ่มเป็น 20% ในอีก 6 เดือนถัดไป ข้อที่ 3 นะครับเมื่อออมได้ 20% จนเป็นนิสัยใหม่ ก็ให้เริ่มฝึกเพิ่มเป็น 30% เพื่อนำไปลงทุนต่อ จากนั้นก็ค่อยๆเพิ่มส่วนที่จะลงทุนเป็น 50% ถึงข้อ 3 นะครับหมายความว่าคุณจะเก็บไว้ใช้เพียง 50% และ 50% ที่เหลือเนี่ยคุณจะใช้เพื่อการลงทุนต่อไป ข้อ 5 นะครับบริหารเงินอย่างคนมีวุฒิภาวะ ประโยคต่อไปนี้นะครับเป็นบางส่วนของผู้ที่เรียกตัวเองว่าเป็นผู้ที่มีวุฒิภาวะทางการเงินหรือ Money Literacy นะครับ เอาละครับมาฟังกันไปในแต่ละข้อเลย ข้อที่ 5.1 ให้รับผิดชอบเงินเหมือนเป็นเรื่องธรรมดา ข้อ 5.2 เงินทองเป็นของส่วนตัว เราจะต้องเป็นผู้ดูแลจัดการเงินด้วยตัวเองไม่ใช่ผู้อื่น ข้อ 5.3 อย่าประมาทคาดหวังว่าชีวิตจะสบายขึ้นโดยไม่ต้องดิ้นรน ข้อ 5.4 เมื่อเห็นใบแจ้งหนี้ให้เป็นการเรียนรู้วินัยในการจ่ายค่าบริการให้ตรงต่อเวลา ข้อ 5.5 รู้ว่าชีวิตย่อมเกิดปัญหาได้ กล้าที่จะเผชิญหน้ากับมัน ค่อยๆแก้ไปทีละจุด อย่าเสียเวลาพร่ำบ่น ข้อ 5.6 เมื่อได้เงินมาให้จัดสรรปันส่วนอย่างฉลาดเลยว่า ออมกี่ส่วน ลงทุนกี่ส่วน ใช้จ่ายกี่ส่วน ข้อ 5.7 กล้าเรียกค่าตัว กล้าสอบถามค่าจ้าง เพราะรู้ว่าสิ่งเหล่านี้คือเรื่องของธุรกิจ ไม่ใช่เรื่องส่วนตัว ข้อ 5.8 ซื่อสัตย์กับเงินอย่างแท้จริง ไม่รับเงินที่ไม่สมควรได้ และเมื่อคุณพูดคำไหนคำนั้น ห้ามเปลี่ยนแปลง ข้อ 5.9 หมั่นตรวจสอบ statement และจดบันทึกการเงินอย่างสม่ำเสมอ ข้อ 5.10 การหวงเงินที่ไม่จ่ายออกไปเลย เป็นการปิดโอกาสที่เงินจะไปสร้างประโยชน์เพิ่มเติม ข้อ 5.11 โชคลาภเกิดจากความสามารถของเรา อย่าเสียเวลาที่จะหวังลาภลอย ข้อ 6 นะครับ บ่มเพาะทัศนคติแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยตั้งแต่วันนี้ คือให้คุณสำนึกรู้คุณทุกรายได้ที่คุณได้มา แล้วรู้จักถนอมเก็บรักษาไว้อย่างดีเพื่อนำไปลงทุนต่อ จากนั้นก็ฝึกน้ำใจให้กว้างขวางเพื่อช่วยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ผู้อื่นบ้าง แล้วก็กลับมาเคลียร์ของรกนะครับ ของที่หมักหมมอาจจะเป็นที่บ้านของคุณ ที่โต๊ะทำงานออกไปให้พ้นจากชีวิตนะครับ แล้วก็ให้คุณทำในสิ่งที่รักแล้วเงินจะตามมาเอง เพราะจริงๆแล้วมีขุมทรัพย์อยู่ทุกที่ ถ้าคุณเริ่มมองหา เลิกยึดติดกรอบด้วยการเอารายได้ไปผูกกับงานที่ทำเพียงอย่างเดียว สุดท้ายนี้นะครับ ผมต้องขอบอกเลยว่าหนังสือเล่มนี้ ภาษาของพี่โจเนี่ยใช้ถ้อยคำที่ตรงมาตรงไป แล้วก็หลายๆ ครั้งถ้าคุณรู้สึกว่า พี่โจพูดแทงใจดำเหลือเกิน นั่นเป็นเพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมีปมหรือเรียกว่ามีสิ่งอะไรบางอย่างที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข การรู้สึกว่าหนังสือเนี่ยมันทำให้คุณเจ็บปวด ก็เป็น indicator หรือว่าเป็นตัวชี้วัดชั้นดีที่คุณจะกลับมาดูแลเรื่องการเงิน โดยมีข้อมูลจากหลากหลายแหล่งมากๆเลยนะครับ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหันมาใส่ใจดูแลเรื่องการเงินมากขึ้น เงินก็จะหลั่งไหลมาเทมา เพราะตัวคุณเนี่ยพร้อมที่จะเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินเรียบร้อยแล้ว เอาละครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามมาถึงตรงนี้ อย่าลืมกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นทางลัดในการเรียนรู้ของคุณเองนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ